ปิดท้ายกับทริปดีๆของเหล่าสายมูอย่างอ๊อฟ ชนะพล ฮาน่า ลีวิส เกรซ พัชร์สิตา และอ้น ณศรันย์ที่ควงคู่กันไปทำบุญขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อมาบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือ รวมถึงได้ทำพิธีทั้งรอบเช้ารอบค่ำทุกคนตั้งใจทำบุญกันมากๆ เพื่อเป็นสิริมงคลในช่วงเข้าพรรษา และเป็นมงคลต่อชีวิต ซึ่งทั้ง 4 คนแฮปปี้มากถึงจะเดินทางมาไกล แต่พอได้ทำพิธีแบบเต็มๆมีแฟนๆและพี่น้องที่นี่มาต้อนรับอย่างอบอุ่น ทุกคนก็อิ่มบุญอิ่มใจไปตามๆกันค่ะ
ถือว่าเป็นฤกษ์ยามดีครับ ที่วัดเขาได้บวงสรวงนะฮะองค์พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณไก่
เออ
นะครับแต่
ผมได้กลับบ้านด้วย
เอาเขาอยู่ที่นี่อยู่แล้วแล้วก็วัดก็อยู่ใกล้บ้านด้วยเอาบุญมาฝากแฟนๆของพวกเราด้วยนะครับ
พี่อ้น พี่อ้น
ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับผม
ครับ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah. อยาก